ท่านผู้ชมณขณะนี้เนี่ยนะครับเขามีแรงงานหรือบุคคลต่างด้าวเนี่ยนะฮะสัญชาติเมียนมาเนี่ยก็เดินทางแบบเข้ามาประเทศไทยเนี่ยแบบผิดกฎหมายแบบเยอะมากนะที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยและณขณะนี้ไม่ได้มาธรรมดานะคือเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะมาแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหมแต่ณขณะนี้เขาเปลี่ยนยุทธวิธีเขามาแบบดาวกระจายท่านผู้ชมนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาร่วมกันจับกลุ่มคือมาแบบดาวกระจายใช่ไหมเขาก็ไปแบบดาวกระจายเหมือนกันเริ่มจากวันที่ 18 พฤศจิกายนเขาจับบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาท่านผู้ชมนะฮะจุดแรกในวันที่ 18 16 คนพร้อมผู้นำพาอีก 1 คนรถยนต์อีก 1 คันนะฮะบริเวณจุดตรวจร่วมจงอั่วอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมต่อมาเวลาตีหนึ่งจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาอีกเช่นกันลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน 15 คนพร้อมผู้นำพาอีก 2 คนและรถยนต์อีก 1 คันบริเวณตำบลบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมตีสองต่อมาอีกจับกุมต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเช่นกันนะฮะ2 คนนะหลบหนีเข้ามาเนี่ยนะลักลอบข้ามแดนก็คือเดินเท้ามานั่นแหละครับนะก็ตรงบ้านเก่าเหมือนกันจังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันต่อมาเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 10:30 น.ท่านผู้ชมนะฮะจับกุมต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน 4 คนตำบลบ้องตี้อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีต่อมาอีกท่านผู้ชมบ่าย 3:30 นจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเช่นกันก็ลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับตรงนี้เยอะหน่อย 60 คนบริเวณบ้องตี้อำเภอไทรโยคเช่นเดียวกันจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมนะฮะก็จากการซักถามเนี่ยนะว่ามายังไงเสียสตุ้งสตังมาคนละเท่าไหร่ เขาบอกว่าเสียค่าหัวคนละ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทเดินทางมาจากไหนบ้างจังหวัดทวายจังหวัดย่างกุ้งจังหวัดยักษ์ไข่จังหวัดเมาะลำไยแล้วก็จังหวัดพะโคแล้วก็มันดาเลท่านผู้ชมนะฮะประเทศเมียนมานะครับนะเป้าหมายของเขาเนี่ยจะไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนนทบุรีแล้วก็นครปฐมสระแก้วชลบุรีแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะตรงตะเข็บชายแดนเนี่ยชื่นชมขอชื่นชมเจ้าหน้าที่จังหวัดกาญจนบุรีที่สามารถจับกุมได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่ผมเพิ่งเอามาเล่านะผู้ชมนะก่อนหน้านี้ก็เล่าไปแล้วนะคือจับกุมแบบทุกวันเลยแทบจะต่อเนื่องเลยสำหรับแรงงานที่ข้ามมาแบบผิดกฎหมายเนี่ยอยากวิงวอนรัฐบาลนะเรื่องแบบนี้จัดการเถอะคิดค้นอะไรสักอย่างนึงคิดกฎหมายที่มันแบบดูเข้มงวดกว่านี้หน่อยไหมนะสำหรับคนที่นำพาสำหรับคนที่รับเงินเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยเนี่ยแหละเป็นคนรับเงินมาแล้วก็ทำจัดการเรื่องอย่างนี้จัดการทีเถอะหรือไม่กล้าเพราะเขาใหญ่เกินไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมณขณะนี้เนี่ยเชื้อโควิดมันระบาดพม่านี่ก็ระบาดนะไม่ใช่ไม่ระบาดแล้วคุณยังปล่อยปละละเลยให้เขาเข้ามาเนี่ยถามว่าเจ้าหน้าที่ตรงชายแดนเนี่ยเขาทำงานทุกวันไหมเขาทำงานทุกวันแต่ถามว่ามันก็หลบหลบซ่อนๆมาถามว่าคนจ้องจะเข้ากับคนที่เดินระวังตรวจไปเรื่อยๆเนี่ยอันไหนมันจะชนะมันต้องมีหลุดรอดมาบ้างและถ้าจะถามว่ามันแจ็คพอตจริงๆไอ้นั่นหอบเชื้อเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยเชื้อใหม่ๆเนี่ยคุณจะทำอย่างไร ผลตกสุดท้ายที่ใครก็ประชาชนคนไทยอีกไหมมันระบาดก็ประชาชนคนไทยอีกไหมที่รับผิดชอบทีมม็อบล่ะโอ้โหออกมาชุมนุมเนี่ยกฎหมายเนี่ยประกาศเลยนะห้ามชุมนุมนู่นนี่นั่นจัดการแบบเข้มงวดจับแม่งทันทีแต่ทีเรื่องแบบนี้เนี่ยรบกวนหน่อยนะครับอันนี้มันเรื่องใหญ่ๆหลวงมากเลยนะอันนั้นน่ะผู้เขาเดือดร้อนแค่คนดินแดงเดือดร้อนแค่คนละแวกนั้นแต่ถ้าไอ้พวกนี้เนี่ยนะที่มันเข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ยนะแล้วมันนำเชื้อเข้ามาด้วยเนี่ยเดือดร้อนทั้งประเทศนะจ๊ะรบกวนทีเถอะประกาศกฎหาเหวอะไรขึ้นมาก็ได้สักกฎหนึ่งหรือจะทำอะไรก็ได้ทำสักอย่างหนึ่งเอาดูให้มันเข้มงวดแล้วก็จัดการไอ้คนที่มันนำพาเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้แค่เดือดร้อนแค่เศรษฐกิจนะเชื้อเนี่ยมันยังทำให้ญาติเขาตายอีกเสียชีวิตอีกต้องเท่าไหร่เศรษฐกิจก็พังณขณะนี้ถามว่าฟื้นแล้วเหรอยังไม่ฟื้นเลยยังยักแย่ยักยันอยู่เลยยังแบบจะถอดเข้าถอดออกจะเปิดดีไหมหรือจะไม่เปิดไอ้15เนี่ย15 มกราเนี่ยจะเปิดผับแล้วเนี่ยมันจะเปิดได้หรือเปล่าเพราะตอนแรกประกาศวันที่1ประกาศวันที่1เลื่อนไป15 มกราอีกแล้วคือคนเขาจ้องจะทำงานเนี่ยคนเดือดร้อนกันมากเนี่ยจะทำอย่างไรคิดหน่อยเถอะไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเอาให้มันแบบจังหนับไปเลยมันจะได้ไม่มีคนกล้าทำถ้าไม่มีคนพามาเขาก็ไม่ค่อยกล้าเดินเข้ามาหรอกอย่างน้อยก็ยังตัดเปอร์เซ็นต์ไปได้บ้างตัดกำลังข้าศึกไปได้บ้างอย่างนี้เนี่ยหน่อมแนมมากๆเลยเขาเสียตังค์ก็จบและเสียค่าปรับติดคุกก็ไม่เท่าไหร่ ต้องสืบต้องเอารู้ว่าเงินไปที่ไหนใครเป็นคนรับใครเป็นคนหัวหน้าจัดการหน่อยนะครับฝากด้วยขอบคุณครับ